ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจนั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆ จนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่าน
พี่มุ้ยใจเย็นก่อนนะ คืนนี้เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ พี่มุ้ยไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาแล้วไปนอนก่อน พรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาค่อยว่ากันใหม่นะ
ใช่ ลั่นรู้นะว่าพี่มุ้ยกำลังเสียใจ แต่ สติเท่านั้น ที่จะทำให้เราผ่านปัญหานี้ไปได้นะพี่มุ้ย
พ่อ พ่อฟังแม่หน่อยนะ
โอ้โหนึกไม่ถึงเลยนะป้าว่าไอ้อมรเนี่ยมันจะสตรอเบอรี่เป็นเหมือนกันทำตัวเป็นไฮโซกันมารอหวังจะจับลูกเศรษฐีไอ้เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่กลายเป็นคนทำให้ความลับของยายมุ้ยเนี่ยแตกดังเบลอ <laughs> จริงไหมวะไอ้ชามนั่นแกงเปล่า
เออผมว่าเรื่องมันฟลุกเฉยๆแล้วครับลูกพี่
ไอ้ชาม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ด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 พอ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 ไม่ใช่เวลาจะมาทะเลาะกัน
มึงอะไรเฮ้ยเฮ้ย
นี่ เมื่อกี้ที่แกพูดเนี่ยก็แสดงว่าบ้านไอ้คุณนายไฮโซเศรษฐีนั่นกับบ้านของไอ้อมรเนี่ยมันแตกกันแล้วใช่ไหม
จริงครับป้า Yes sir คุณนายไฮโซเนี่ยไล่ไอ้อมรออกจากงานแทบไม่ทันเลยนะป้า
โอ้โหเยี่ยมไปเลยนี่ดี เมื่อพ่อกับแม่มันทะเลาะกันเนี่ย ลูกกับลูกก็ไม่มีวันสมหวัง แกใช้จังหวะนี้เลย รีบเข้าไปตีสนิทแล้วจีบให้สำเร็จให้ได้ โอกาสเป็นของแกแล้วไอ้เจดลูกรัก
โอกาสมาแล้วลูกพี่
<laughs> ใช่
แต่ว่าเออ
แต่ว่าอะไรพูดให้ดีนะเว้ย
ไม่ไม่พูดดีกว่า
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะอมรครับ สวัสดีครับเดือน สวัสดีจับฟ้าใส สวัสดีครับ คุณมุ้ยครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องเมื่อคืนเนี่ย ผมไม่น่าลากคุณมุ้ยไปที่ร้านนั่นเลย
ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกค่ะ ฉันผิดเองอะ
คุณคุณมุ้ยครับ ผมสงสารคุณมุ้ยนะครับ แล้วผมก็เห็นใจคุณมุ้ย
เรื่องที่เกิดขึ้น ต้องเป็นแผนของยายน้องพิมพ์กับคุณแม่ของเจ้าหล่อน ที่หวังจะฉีกหน้าคุณมุ้ยของแกแน่ๆ เพราะว่าคุณหญิงแม่ของเจ้าหล่อนเนี่ย เป็นคนเชิญร้านบะหมี่เบิกฟ้า เข้ามาออกร้านในงาน
ชัวร์ คุณหญิงแม่ของแกก็เลยพิโรธใหญ่ไง
ใช่ ไอ้คริส ฉันถามแกจริงๆเหอะ แล้วตัวแกเองล่ะ โกรธคุณมุ้ยแล้วก็ครอบครัวคุณมุ้ยบ้างไหม ที่เขาหลอกแกว่าเป็นเศรษฐีจิวเวลรี่
ฉันคิดว่าฉันพอจะเข้าใจนะว่าทำไมคุณมุ้ยถึงต้องหลอกฉันแบบนั้น
ร้านบะหมี่กระจอกกระจอกมันมีอะไรให้ขายด้วยเหรอ
ถึงร้านผมจะเล็กแต่ก็อร่อยไม่แพ้ร้านอาหารหรูๆนะจะบอกให้
ชะ ถึงอร่อยฉันกินไม่ลงหรอก อี สกปรกจะตายข้างใน ต้องมีหยุงแมงสาบแน่เลย
เฮ้ย ทำไมปากเสียอย่างเงี้ย หน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดี ขับรถราคาสูง แต่ทำไมจิตใจมันต่ำแบบเนี้ยฮะ ดูถูกชาวบ้านแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะจะบอกให้
มาด่าฉันทำไมเนี่ยฉันเป็นคุณหญิงนะ
คุณหญิงจะทำไมวะ ฉันละเกลียดนะพวกคุณหญิงคุณนายที่ชอบด่าชาวบ้านร้านตลาดแบบนี้เนี่ย คนทำมาหากินสุจริตมันก็คนเหมือนกันนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่ครับไม่เอาครับแม่ แม่ครับ
เอาได้ดินี่ไง
เป็นฉัน ฉันก็อาจจะทำแบบที่คุณมุ้ยทำเหมือนกัน เพราะเท่าที่คบกันมาเนี่ย ฉันคิดว่าคุณมุ้ยเนี่ยเป็นคนจริงใจ เธอคงไม่สบายใจนักหรอก ที่ต้องโกหกฉันหรือว่าใครๆ เพราะเมื่อคืนเนี่ย คุณมุ้ยเธอ เรียบร้อยนะครับคุณมุ้ย
ค่ะ
ถ้างั้นเราไปหาคุณแม่ผมดีกว่าไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ
คุณมุ้ยมีเรื่องอะไรเหรอครับ
คุณชาคริตคะ คือความจริงแล้วอ่ะฉันไม่ใช่
คุณชาคริตครับ
โอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวผมจะไปเอาไม้ให้ใหม่นะครับ
ไม่เป็นไร
ขอขอโทษครับ
ถ้างั้นคุณมุ้ยไปคุยกับแม่ผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เออแต่ว่า
ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวผมรีบตามไปนะครับ
ค่ะ
ฉันก็เลยไม่รู้ว่าคุณมุ้ยเนี่ยกำลังจะบอกความจริงอะไรกับฉัน
แล้วแกจะทำไงต่อไปวะ โอ้ บ้านหรูใหญ่โตสมกับเป็นลูกเศรษฐีจริงเลยว่ะ เฮ้แต่รู้สึก เหมือนไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะ
พวกแกรอฉันอยู่ที่นี่แป๊บหนึ่ง พี่ครับ เอ่อเจ้าของบ้านไปไหนครับ
ไม่มีใครเขาอยู่แล้วครับเขาไปต่างประเทศกันหมดแล้วครับ
อ๋อ
เออแต่ว่าเมื่อสองสามวันก่อนมีเพื่อนลูกสาวเจ้าของบ้านเขามาขอเปิดบ้านครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย เขาว่าไงบ้างวะ
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านไปเที่ยวเมืองนอกกันทั้งครอบครัวแต่ว่าเมื่อวันก่อนเนี่ย เพื่อนของลูกสาวเจ้าของบ้านมาขอเปิดใช้บ้านอยู่วันหนึ่ง
ก็คงวันที่เขาให้ฉันมาที่นี่นั่นแหละ
คงอย่างนั้นน่ะ แล้วแกจะเอาไงต่อวะ
ฉันอยากเจอคุณมุ้ย
แล้วแกจะไปหาคุณมุ้ยได้ที่ไหนวะฮะบ้านนี้ก็ไม่ใช่บ้านจริงของเขา สงสัยต้องไปตามหาที่ร้านบะหมี่นะมั้ง
แล้วแกรู้หรือเปล่าวะ ว่าร้านบะหมี่เขาอยู่ที่ไหน
พี่มุ้ย
หืม
ลูกค้าสั่งบะหมี่แห้งนะไม่ใช่บะหมี่น้ำ
เอาเออเออเดี๋ยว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 พี่ทำให้ใหม่ทำให้ใหม่เลย
รีบๆทำเลยนะพี่มุ้ยเดี๋ยวลูกค้าด่าเอา
นี่คุณ ผมสั่งกันเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย
เออขอโทษนะคะเสร็จเดี๋ยวนี้แล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหตายเลยนะ
โต๊ะสามยังไม่ได้เลยพี่มุ้ย
โอ้ย พี่ลืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้เลย เดี๋ยวทำเลย
แม่ พี่มุ้ยอ่ะ แม่ถ้าพี่มุ้ยยังเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปแล้วก็ใส่ว่าลูกค้าได้หนีหายไปหมดร้านแน่เลยอะ
ก็ถ้าตราบใดพ่อเขายังไม่ให้อภัยพี่มุ้ย พี่มุ้ยก็คงอยู่ในอาการนี้ไปอีกนานนะลูก
มันน่าด้านคิดจะจับลูกชายเศรษฐี
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอ